ครับ สวัสดีครับ ไอ้ชาว YouTube ทั้งหลายนะครับ เพื่อผมสิไอ้ผมผ่านมาผมก็เลยมาเห็นสวนไอ้เกษตรเพิ่นนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นของไผผมสิเข้าไปถามเจ้าของสวนเพิ่นเบิ่งว่า เพิ่นเพิ่นเป็นผู้ใดเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่อยู่จั่งซี้นะครับ ผมก็สิเลยเข้าไปเบิ่งว่า มันเป็นสวนอิหยังเพิ่นนะครับ เพิ่นเพิ่นปลูก แต่ว่าที่จริงผมเพิ่นปลูกไอ้ชะอมนะครับเพิ่นคือคันว่าบ้านเราก็เอิ้นว่าผักผักขานะครับผักชะอมผักขานะครับผมก็สิเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งว่า มันเป็นเป็นศูนย์ไอ้เป็นศูนย์พัฒนาหรือว่าเป็นศูนย์คือเพิ่นอิหยังนี่ล่ะครับ ผมสิเข้ามาเบิ่งมาเป็นศูนย์เทคโนโลยีคือสิเป็นเป็นอิหยังนั่นล่ะผสมผสานสวนผสมผสานเพิ่นนะครับ สวนสถานนั้นนะครับนี่ก็ผมเนี่ยครับ เพิ่นก็มามามีผักนะครับ เพิ่นปลูกผักไว้ข้างข้างทางนี่ก็นี่ครับ นี่เป็นเป็นมะระนะครับอันอันนี้เป็นเป็นมะระนะครับ อันนี้เป็นสวนหย่อมเพิ่นนะครับ ครับ นี่แหละครับ ผมก็เลยเห็นว่า เออเพิ่นเพิ่นปลูกแล้ว มันได้ขายบ่นะครับ นี่ครับเป็นเป็นสวนใหญ่อยู่เด้ครับ นี่ชะอมสวนใหญ่นะครับ เนี่ย มันเป็นแหล่งผลิตต้นพันธุ์หรือว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ เนี่ยเข้ามาทางนี้เพิ่นเป็นเป็นไอ้เป็นทำการตอนจริงนะครับ เป็นเป็นตอนจริงบ่แม่นทาบจริงนะครับ เป็นตอนจริง เพิ่นเพิ่นเฮ็ดออกจำหน่ายหรือว่าเพิ่นมีเป็นหน่วยงานออกไปจั่งใดมาจั่งใดนะครับ นะครับ สวนเพิ่นก็ได้นะครับ ครับ มันเป็นเป็นพืชผักผสมผสานหลายอย่างนะครับก็เลยผมก็สิเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดต้นพันธุ์ต้นกล้าเพิ่นเฮ็ดวิธีใดนะครับ งามนะครับ นี่ครับเพิ่นมีมีมีผักสวนครัวสำหรับว่าเฮ็ดสวนเกษตรนะครับเฮ็ดงามนะครับเฮ็ดดีนะครับ เป็นเป็นแบบอย่างนะครับ นี่ครับ มันเป็นเป็นสวนเพิ่นนะครับ ผมจะเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนว่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นประสบการณ์มาจั่งใดนะครับ เออนี่ต้นพันธุ์เพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่น ตัดทาบกิ่งมามาชำไว้แล้วนะครับ รู้สึกว่า เพิ่นเอาออกส่งขายคือจั่งใด ครับ โอ้นี่ครับครับ โอ้นี่นี่ผมพ่อเจ้าของเพิ่นพอดีนะครับเพิ่นกำลังไอ้ทำการรดน้ำอยู่นะครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครับโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
้
เป็นจังไดมาจังไดเนาะคือได้เข้ามาจังซี่
อาจารย์ เฮ้ ผมผ่านมาผมมาเห็นว่าเป็นเป็นสวนเกษตรอีหยังผมก็เลยมาถามมึงว่า อาจารย์ ปลูกพืชผักอีหยังเนี่ยเป็นพวกไอ้ชะอมนี่ เป็นเป็นปลูกมาจากปีแล้วครับนี่
ชะอมมันปลูกเริ่มแรกเลยตั้งแต่มาอยู่สวนนี่ได้ห้าปี โซนโซนติดถนนนะครับ โซนนั้นปลูกกวนหมู่ห้าปี
โอ้
แล้วก็หมู่นี้ก็
ครับครับครับ
สี่ปีสามปีเป็น
เพราะว่าไอ้ที่ที่ที่ไอ้ทาบจริงไว้นั่น มันเป็นเป็นเป็นเอาออกขายเอาจำหน่ายบ่ครับที่เป็น
ตอนตอน ตอนครับตอนแวนทาบ
ตอนตอนเนาะเป็นเป็นมันบ่เป็นทาบจริงเนาะครับเป็นตอนเนาะ
ครับมีมีผู้ซื้อก็ขายครับ
อ๋อ
บ่มีผู้ซื้อก็ตั้งโชว์ไว้ซั่นแหละครับ
อ่าอ่าอ่า
เอาไปปลูกเสริมหม้องใดมันว่างครับ
โอ้นี่นะจ๊ะผมขอ เยี่ยมชมเบิ่งเนี่ยนะครับตรงตรง
ได้ครับเชิญเลยครับ
ครับ เนี่ยครับผมก็มาเห็นเจ้าของเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นก็กำลังทำการอยู่นี่นะครับ เพิ่น นี่ครับ สวนไหนนั่นน่ะสวนมะเขียบนะครับเพิ่นมีผสมผสานกันมีมีหลายอย่างนะครับ เนี่ย อันนี้ก็บ่เพิ่นสิแต่งออกหน่วยบ่ นะครับมีหลายอย่าง นะครับ ข่ามีข่ามี ทุกทุกอย่างอยู่นะครับที่สวนนี่แต่ว่าเนื้อที่คือสิ บ่หลายเนื้อที่ตัวนี้หลายปานใดอาจารย์
เนื้อที่ไร่หนึ่งครับเศษๆครับ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนส่วนที่ปลูกนี่ก็ถือว่าเป็นไร่หนึ่งซะ
ครับ
เออเศษๆนี่ก็คือมาสร้าง
กับ เศษๆคือเป็นบ้านพักบ้านอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อนี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดแบบว่า เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งว่า ไม่ไม่หยังเนี่ยอยู่ในสวนเพิ่นนะครับ ครับ มีบักธิดานะครับต้นข่านะครับทุกอย่างเนี่ย นาวบักหยังมีครบมีมีครบเลยครับนี่ผมเดี๋ยวพาย่างเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นประสบความสำเร็จบ่นะครับผมก็เลยสิไปถามเพิ่นเบิ่งว่า เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้นะครับ <coughs> เพิ่นเพิ่นบ่ได้มานำผมดอกเพิ่นเพิ่นหดสวนเพิ่นอยู่นะครับ ผมก็สิเข้ามาเบิ่ง เพื่อว่า เฮ็ดเป็นแนวทางนะครับ นี่แหละครับผมย่างย่างเบิ่งสวนเพิ่นก่อน นะ เฮ็ดดีเฮ็ดดีคักนะครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดดี เดี๋ยวผมสิไปสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งว่า เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว <coughs> จักปีนะครับ อาจารย์ครับคือตอนตอนนี้ เฮ็ดมาได้ จักจักปีแล้วก็
ห้าปีครับ
เฮ็ด ห้าปีนะครับนี่ประสบความสำเร็จแล้วแม่นบ่ครับนี่คือ
ก็ถือว่าสำเร็จครับอยู่โตแล้วครับ
ครับ อยู่โตแล้วนะครับนี่เพิ่นก็ นี่ครับอาจารย์เพิ่นเจ้านี่เจ้าของเพิ่นนะครับ คือเพิ่นเฮ็ดอยู่ เฮ็ดอยู่จั่งซี้ครับเพิ่นเป็นอาจารย์ยังเป็นอาจารย์สอนอยู่เด้เนาะครับเนาะ
เกษียณเลยครับ
เกษียณแล้วบ่โอ้
ครับ เกษียณได้สามปี
เป็นอาจารย์บำนาญแล้วเนาะครับ
ครับเกษียณได้สามปีแล้ว
โอ้เกษียณมาได้สามปีแล้ว
อันนี้ที่ที่ที่หดน้ำก็คือว่า ส่วนส่วนที่สปริงเกอร์มันบ่ฮอดครับ
โอ
โดยโดย้ส่วนใหญ่แล้วใส่สปริงเกอร์
ครับนี่เขาก็ต้องซอยว่า ตรงตรงไหน
อ่ามองได้สปริงเกอร์บ่ฮอด
มันบ่ฮอด นะครับ
ครับ
ก็ เพิ่นก็เฮ็ด แบบว่าเพิ่นมาอยู่เป็นสวนเกษตรเลยล่ะครับนี่ นะครับเป็นเพื่อว่าเฮ็ด นี่ครับผู้ใดอยากอยากเยี่ยมชมเขามาเบิ่งนะครับเป็นสวนเกษตรของเพิ่นนี่อยู่ ระหว่างนะครับ หมู่บ้านใน หมู่บ้านคำแข่แล้วก็บ้าน คำแวงนะครับระหว่างเส้นทางอยู่ข้าง หนองน้ำที่สาธารณะ นะครับ เพิ่นก็ บ่ได้อยู่ไกลนะครับถ้าถ้าผู้ใดสนใจก็อยากเข้ามาเบิ่ง นะครับสวนผสมผสานเพิ่นนะครับมีทุกอย่าง นะครับคือเป็นหลักคือคือการใน เพิ่นปลูกชะอมเป็นหลักนะครับเก็บขาย นะครับก็รายได้ก็ สองมือก็ เก็บเที่ยหนึ่งนะครับสองมือเก็บเที่ยหนึ่ง
สองสามมื้อเก็บเทื่อหนึ่งบางมื้อ
ครับ สองมือสามมือนะครับคือ ตรงนี้ ว่าบ่ได้ไปขายบ่ได้ไปขายเองนะครับมีคันเฮาเก็บไว้แล้วก็มีผู้ไอ้มารับนะครับมารับของเพิ่นนะครับ มารับเอาเพราะว่าบ่ได้บ่ได้ตลาดยากนะครับ เพราะเพิ่นปลูกหลายอีหลีนะครับมีแม่ค้าก็มารับอยู่โตอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ครับ เฮ็ดดีคักนะครับเพิ่นเฮ็ดดี นะครับสำหรับสวนเพิ่นนะครับ น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเข้ามาเบิ่งได้เลยนะครับผู้ใดสนใจเห็นใน ช่อง YouTube นี่แล้ว ของฮีโร่สายบุญนะครับ เขาเบิ่งได้เลยนะครับ เพราะว่าบ่ไกลครับบ่ไกลกับหมู่บ้านติดกับหมู่บ้านเลยครับอยู่ที่ ข้างหนองน้ำ สาธารณประโยชน์ของบ้านคำแขนะครับ เนี่ย เพิ่นก็อยู่กับแฟนเพิ่นนะครับสองคน เฮ็ดอยู่นี่แหละครับเฮ็ดเฮ็ดอยู่ตลอดนะครับ ดูแลสวน รู้สึกว่า สิมีรายได้ บอกไงว่ามีรายได้ทุกมื้อก็ว่าได้นะครับเพราะว่า
บ่ได้ค่ากับข้าวครับ
ครับแต่นี่ล่ะพอเพิ่นกับเพิ่นว่าพอได้ค่ากับข้าวว่าซั่นครับผมก็สิบ่ถามดอกว่าเฉลี่ยเดือนหนึ่งเพิ่นสิตกหลายปานใดนะครับ เนี่ย เพิ่นก็ว่าเพิ่นว่ามีมีค่ากับข้าวล่ะถ้าธรรมดาแต่ว่าพอมีอยู่มีกินนี่ มันมันก็ คือสมบูรณ์แบบแล้วล่ะครับเพิ่นว่าพอพออยู่พอกินนั่นน่ะ แม่นบ่อาจารย์ <coughs> คือคือเฮาบ่ได้ว่า บ่พออยู่พอกินนี่มีพออยู่พอกินนี่คือสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ บ่ได้ บ่ได้ไปรับจ้างนะครับบ่ได้ไปรับจ้างอิหยังเฮ็ดแต่ของเจ้าของนะครับเพิ่นก็เป็นข้าราชการบำนาญนะครับ เฮ็ดออกมาแล้วสามปีแล้ว นะครับก็ อยู่แบบสบายๆเลยครับ นี่ครับผมจะพาเบิ่งไอ้ผมสิเบิ่งสวนเพิ่นไอ้ พวกชะอมนะครับนี่ที่อยู่อาศัยเพิ่นก็มีนะครับคือ <coughs> เฮ็ดทุกอย่างนะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ ขาดขาดแต่หนองปลากินเนาะอาจารย์เนาะ มีหนองปลามีบ่มีในสวนอยู่เด้เนาะบ่มีในสวนอยู่เนาะ
บ่บ่ครับบ่ได้เฮ็ดครับ
บ่ได้เฮ็ดนะครับมีตั้งแต่พืชผัก ธรรมดานะครับ
ไม่ได้เฮ็ดพริกครับ
นี่นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นแบบ เป็น เป็นอย่างๆนะครับผู้ใดอยากเอาเป็นตัวอย่างนะครับมามาเบิ่งได้เลยนะครับเพื่อว่า
เป็นโซนครับเป็นโซน
เป็นโซนนี่เป็นเป็นเป็นสวนผสมผสานทุกอย่างอยู่ในสวนนี่หมดเลยครับ อยากกินหยังได้หมดเลย จากผลไม้นะครับ นี่ก็ หน้าหนาวนี่มันออกนอกฤดูด้วยครับนี่ หน่วยงามนะครับก็บ่แน่เพิ่นว่าเพิ่นจะตกแต่งออกอยู่ได้เพราะว่า ตกแต่งแล้วก็ให้มันออกหน่วยนอกฤดู เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มันมันต้นต้นอ่อนอยู่นะครับระยะนี้เพิ่นก็ กำลังสิตกแต่งให้มัน หน่วยออกนอกฤดูถ้าถ้าออกนอกฤดูได้มันก็มันก็มีราคาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
อ่า นี่ ตั้งแต่ถ้าปกติมันออกตามฤดูกาลกับปกติก็ เก็บขายได้ ได้หลายนะครับเพราะว่ามันเป็น ส่วนนี้ มีรายได้ทุกมื้อ
เว้าเว้าเรื่องขายนี่บ่ต้องห่วงครับ ขอให้ขอให้มีหน่วย
นะครับ
<laughs> บ่มีคำว่าขายบ่ได้
ขอให้มีหน่วยคือวานล่ะ
ขอให้มีหน่วยครับ
ครับ
โดยเฉพาะบักซีดาด้วยครับ
อ่า
ขายดี
โอ้บักบักบักสีดานี่เป็นบักสีดาหยังครับที่อาจารย์
มีผมมีอยู่สองพัน
บ่
มีกิมจูกับอ่าสาลี่
กิมจูกับสาลี
สาลี่นี่บ่ไร้เม็ดครับบ่มีเม็ด
มันมันมันเป็นสาลีเลยคือเป็นไอ้ไอ้ ไอ้นี่
ไอ้ฝรั่งพันธุ์สาลี่
เป็นโอ้ฝรั่งพันธุ์สาลีนะครับมันบนเป็นสาลีแบบ ไอ้แบบที่เขาเจ้ามาขายแม่นบ่
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสีดาพันธุ์พันธุ์สาลี
ครับเดี๋ยวครับผมไปพาไปเบิ่งนะครับเพิ่นอาจารย์ว่า มีมีพันธุ์ใหม่ออกมาพันธุ์พันธุ์ที่ ครับ <coughs>
พันธุ์สาลีลักษณะของมันสิบ่สิบ่คือหมู่
อ๋อนี่มันเป็นมันเป็นพันธุ์สาลีลักษณะออกไปหน่วย
อ่า หน่วยสีเงาๆ
เอ่อเรียว
บ่มีเม็ดครับเนี่ยผม
โอ้พวกนี้บ่มีเม็ด
แล้วรสรสชาตินี่รส้ชาติดีมากเลยครับ
โอ
รสชาติสิ
รสชาตินี่
หวานหวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวดี
อันนี้
อันนี้มันแก่จัดแล้วมั้งครับ
อันนี้ก็ถือว่าเก็บได้ครับอ่าอันนี้เก็บได้
อ๋อนี่เก็บได้แล้ว
ครับ
ก็อันนี้ก็สามารถไอ้ตกแต่งไอ้กิ่งพันธุ์ออกไปขายได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ่า
ตอนได้
อ่าตอนได้ออกไปขายได้เนาะ ก็
ตอนนอกนั้นมันสิเป็นพันธุ์กิมจู นี่ครับ
อ๋อที่ผมเห็นว่าเป็นไอ้ เป็นหยังเป็นทาบจริงเป็นตอนจริงไว้ได้นี่มันมันพันธุ์ใดนี่ครับนี่
นี่กิมจูครับ
เอาอันนี้กิมจูสามารถเอาออกไปจำหน่ายได้นะครับ
อันนี้บ่ทันได้แตก
อ๋อ
บ่ทันได้แตกหาก
ฤดูกาลที่เฮาเฮาเฮาตอนกิ่งนี่มันมันมีฤดูกาลบ่อาจารย์คือ
คันคันคันสิให้ดีมันก็ต้องฤดูฝนนะครับต้นฝนพุ่นล่ะ
อ๋อเฮาต้อง
ครับพอดีตอน
เฮ็ดฤดูฝน
ที่ที่ผมมาเฮ็ดช่วงนี้เพราะว่า มันเป็นช่วงที่ผมต้องแต่งกิ่งไหม
อ๋ออาๆๆ
แทนที่ผมสิตัดทิ่มแม่นบ่นี่ อ่า ธรรมดาคันแต่งกิ่งก็คือตัดทิ่มไปเลยตัดทิ่มไปเลย
อาๆ
วันนี้ผมก็เลยมาเปลี่ยนว่าแทนที่ตัดทิ่มเอาตอนไว้ดีกว่าเพื่อมันสิเกิดฮาก
ตอนตอนตอนกิ่งไว้เนาะ
ครับเพื่อมันเกิดฮากคันมันบ่เกิดก็ตัดทิ่มไป
ครับเพื่อว่ามัน เฮาเฮาสิได้ประโยชน์อีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
นะครับเพื่อขยายพันธุ์เนาะ ครับนี่ล่ะเพิ่นก็ หมายถึงว่าความคิดเพิ่น ล้ำหน้าเลยล่ะครับ แม่นแม่นหยังก็ได้นะครับเพราะเพิ่นเฮ็ดแบบ บ่ได้อยู่นิ่งบ่ได้อยู่แบบแบบเก่านะหมายถึงว่า เฮ็ดไปเรื่อยล้ำหน้าไปเรื่อยนะครับบ่ได้หยุดนะครับ
นี่ข่านี่ครับ อ่าที่เว้าเรื่องข่าเนาะ ข่านี่แต่ก่อนแต่ก่อนผมปลูกบ่บ่ได้มีคู่แบบนี้เด้
ครับ
ปรากฏว่ามันมันบ่งามนะครับมันบ่งามมันมันมันพืชมันเลียดไปกับ
โอ้แต่เป็นลาบดินลาบนี่
เลียดไปกับหมู่เนาะ
อ๋อ
บัดนี้ผมก็เลยมาคิดว่าประเภทหัวต่างๆนี่มันต้องมีคู่ อ่าคือเฮาปลูกมันปลูกนี่อย่างพวกที่มันเป็นหน่วยเป็นหัวน่ะ
ครับ
ผมก็เลยเอาดินมาเข้า ดินมาเข้าข้างใน แต่ก็เลยมาปลูกใหม่ปรากฏว่างามขึ้นนะครับเนี่ยค่ะ
อา อันอันข่านี่มันเป็นข่าเกษตรคือเป็นข่าแดงใหญ่ครับ
ผมก็บ่ฮู้ว่าข่ามันเป็นหัวเหลืองๆนะ หัวเหลืองๆเป็นแม่บ้านผมเราจังเข้าใจเรื่องข่า
อืม อ๋อๆๆๆมันอันหนึ่งมันเป็นข่าข่าเหลืองข่า
ว่ามันเป็นพันธุ์อิหยัง ครับ
อิหยังล่ะผมก็เคย
ได้ยินเพิ่นว่าว่ามันสิมีข่าใหญ่แล้วก็ข่าเหลือง
ครับ
ข่าใหญ่มันสิมีต้นต่างต่างหมู่เด้
ข่าเหลืองนี่มีราคาเด้หมายถึงว่าต้นไอ้หัวมันนี่บ่เป็นเส้นเด้
ครับ นี่นี่นี่
อ๋ออันนี้เป็นข่าใหญ่ข่าขาวใหญ่
ครับครับ
ข่าขาวใหญ่พันธุ์นี่ขายขายดี
ครับ
ครับข่าพันธุ์พันธุ์นี้ครับขายดีอันนี้เริ่มปลูกได้จัก จักพอจักเดือนแล้วครับนี่
บ่น่าประมาณเอ้ยประประมาณห้าหกเดือนได้นะ
อ๋อครับครับครับ
ห้าหกเดือน
ผมเห็นเขาเจ้าปลูกมันมันมันงามนะครับแล้วก็ ขยายพันธุ์ได้ง่ายครับ นี่เป็นเป็นข่าเหลืองข่าทั่วไปก็ แต่ผมว่าบ่แม่นข่าเกษตรแดงดอกครับมันเป็นสิเป็นข่าเหลือง
ครับ
ซุมหมู่นี้รักษายากอยู่นะครับถ้าปลูกถ้าปลูกบ่ค่อยนั่นน่ะ
ครับแม่น
มันสิตายง่าย
เออนั่นสิแม่นอยู่
ครับตายง่าย
ว่าต้องดูแลอย่างดี
<coughs> ซุมนี้ข้าวซุมนี้มีราคานะครับ
ครับ
ครับ ครับครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้ความรู้นะครับเพิ่นก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ครับสำหรับพี่น้องอยากได้ความรู้เข้ามาในสวนนี้นะครับของสวนของอาจารย์
อาจารย์วรชาติ
วรชาติ
อาจารย์แซม
อาจารย์แซมคือชื่อเล่นเพิ่นก็ชื่อว่าอาจารย์แซมนะครับนี่ถ้าชื่ออีหลีนี่นั่นเพิ่นก็ชื่อว่าอาจารย์วรชาติ นามสกุล
สุริวัล
เอ่ออาจารย์วรชาติสุสุริวัล
วรชาติสุริวัล ครับ
นะครับนี่ครับอยู่บ้านคือพิกัดอยู่บ้านคำแคนะครับ
ครับอันนี้
ตำบลโพนทอง
ถ่ายต้นนี้ให้แน่นี่
อำเภอโพนทองนะครับ
ต้นนี้กำลังงามนี่
จังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้ครับเอานี่นี่ครับเพิ่นมา
ต้นนี้กำลังงาม
ต้นนี้เพิ่น <coughs> เพิ่นคือ <coughs> เพิ่นทดลองบำรุงพิเศษนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นพิเศษว่า
เออ
เฮ็ดให้มันดีลองเบิ่งกันนะเป็นตัวอย่าง
ครับ
นะครับต่อไปเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบนี้นะครับ
นี่คือสภาพของ ต้นบักซีดาที่สมบูรณ์ที่สุด
โอ้นี่ครับแม่น
ที่สมบูรณ์
ครับนี่เพิ่นว่า ต้นนี้นี่สมบูรณ์กว่าหมู่คือว่าก็ดูแลได้ก็คือก็สมบูรณ์ทุกต้นล่ะแต่ว่าต้นนี้มันคือ มันอาจสิถูกอยู่ดินจังไหนจังหนึ่งแล้วมันก็สมบูรณ์นะครับ
ครับสมบูรณ์กว่าหมู่สิแตก
ต้นนี้ ดีนะครับแต่ว่ามันก็ดีไปทุกต้นนะครับดีไปทุกต้นคือซุ้มนี้ก็
แตกยอด
เพิ่นก็กำลังตกแต่งนะครับ ตกแต่ง ครับ ขยายพันธุ์ข่าออกมานะครับ อันนี้มันมันหน่วยหลายโพดอาจารย์เนาะมันเลยหน่วยหน่อยเนาะ
กอกน้ำ
กอกน้ำนี่
ได้ขายอยู่เด้ครับนี่
ฮะ
ได้ขายอยู่เด้
โอ้ แม่นอยู่ครับเพราะว่าอันนี้
เล่นๆก็ได้ขาย
เขาจะเอานิยมเลยกินกันอยู่เด้
เออ
ครับ ครับก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ ที่เขาเยี่ยมให้เยี่ยมชมนะครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
เพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาหาเพิ่นเทื่อเดียวนะครับก็
จะได้ครับเขามาเล่นน้ำหนึ่งอีกนะ
โอกาส ครับ โอกาสต่อไปผมก็สิมาเฮ็ดเบิ่งเบิ่งว่าเพิ่นมารีวิวให้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นะครับ อาจารย์นี่ครับ ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ